มันก็เหมือนเธอแต่งงานกับฉันเธอยังรู้สึกดีไง เธอ
อิหยัง
ถ้าวันหนึ่งเรามีลูกด้วยกันเธอจะรู้สึกยังไง
เอามีลูกด้วยกันก็สิรู้สึกหยังมีลูกกับมึงสิไปให้ไปรู้สึกหยังมันก็ดีติเนาะบ่ได้ไปมีลูกกับผู้อื่น
ไม่เธอจะดี จะดีใจแค่ไหนจะดีรู้สึกความรู้สึกอยากถามความรู้สึกนะ
กูเห็นเขาท้องเขาก็ดีใจกันแตกสวดๆอยู่
แตกสวด
ก็มันท้องแล้วสิเฮ็ดจั่งใดมีลูกก็เลี้ยงมันตัวเนาะแต่หมายังเลี้ยงอยู่แต่ผัวกูก็ยังเลี้ยงอยู่เฮ้ยภาษาหยังลูก
ถามว่ารู้สึกความรู้สึกแบบยังไงพิเศษอะไรไหมแบบ
สิให้พิเศษจั่งใด
มันก็เหมือนเธอแต่งงานกับฉันเธอยังรู้สึกดีไง <laughs> อหย่าง
เธออย่าเอาคำว่าแต่งงานฉันรู้สึกดีพิเศษกับเธอ
อ้าวเธอก็ เธอก็รู้สึกพิเศษเธอก็รู้สึกมีความ
พิเศษตรงไหนฉันบ่ได้มีความรู้สึกหยังแต่งไปพอแล้วๆพ่อแม่ให้แต่งก็จบกูก็แต่งไปตามผู้เฒ่าอยากให้แต่งกูบ่ได้มีพิเศษหยังเลยแอบมันบ่ได้คือในหนังใดพ่อสิแบบว่าโอ้ยโรแมนติกพิเศษฉันรู้สึกดีมากเลยภูมิใจ
ว่าอะไร มันแต่งงานมันก็ต้องครั้งหนึ่งในชีวิตของผู้หญิงมันก็ต้อง
กูแต่งอีกสิบรอบก็ได้แอบกูบ่ได้ห่วงดอกมันบ่แม่นในนิยายในซีรีส์ได้แอบเพื่อสิได้มีความสุขอินไปปานนั้นอย่าว่าเถาะ
ว่าอะไร ว่าอะไร
แต่งครั้งแรกครั้งเดียวในชีวิตกูแต่งอีกก็ได้กับผู้ใหม่
ไม่มีอารมณ์เลยไม่มีความรู้สึกยินดีรู้สึก happy รู้สึกพิเศษอะไรเลย
บอกก็ธรรมดาแต่งผู้อื่นอีกก็ธรรมดาสิแต่งอีกจักรอบก็ได้ก็ธรรมดาบ่ได้พิเศษอีหยังดอกมีลูกก็มีติ
ว่าอะไรวะ คำถามแรกย้อนไปคำถามแรกเธอจะรู้สึกไงถ้าเกิดเออเธอมีลูกมาโอตุติตะมุตะมิอย่างนี้นะ
ก็สิเป็นหยังก็คือว่าเลี้ยงหมานั่นแหละ
ว้าวเลี้ยงหมา
แต่หมานี่นี่หมาก็ยังเลี้ยงใหญ่
ว่าอีกครับ ไม่เธอก็ต้องเอาใจใส่ดูมีความสุข happy อยู่กับลูกทุกวันตื่นเช้ามา
นี่เบิ่งหมานี่ แต่หมาก็ยังอยู่กับมันซุมื้อนี่เบิ่งนี่
ไหนซอนี่
หืม มันก็สิมีพิเศษอิหยังหลานกูก็เลี้ยงมาแล้วสิเลี้ยงลูกกูสิยากหยัง
มันก็ต้องมีในใจบ้างแหละว่าอู้กูยินดีมากอู้กูดีใจ
ดีใจแบบใดล่ะกูบอกว่าถูกท้องก็ท้องตัวท้องแล้วก็แล้วตัว
สุดๆในชีวิต
ซุมื้อมันบ่ท้องมึงเดาพ้องเงียบๆนี่แอบ <laughs> สองนาบ่ฮอดสองนาทีสองวิก็แตกแล้ว
<laughs>
บ่คือบ่คือบ่คือ
แนวพอเงียบ
อย่าหวังสิมีลูกหรอกบักหลาเอ้ย
ๆอ่ะหมอนี่เป็นลูกป่ะหมอนี่หืม
<laughs>
หืมหืมหมอนี่เป็นลูกเหรอ
จะแม่นมันคือบักหม่ำตายมันแท้
อ้นอ้วกหืม หืม
เหมือนคัก
หืม